เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจดีนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยตั้งใจดีเราทำสิ่งที่ ถูกต้องนะครับ สิ่งที่ดีเนี่ยสักวันมันต้องสำเร็จแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะขอบคุณอีกคนหนึ่งด้วยครูกิ๊กนะครับ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ครูกิ๊กมาช่วยเนี่ยผมพูดจริงๆว่า สบายขึ้นเยอะนะครับ มีคนช่วยคิดมีคนช่วยทำหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็ครูกิ๊กจริงๆเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ผมชวนมานะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าตอนนี้เข้ามาอยู่กับเราจนทุกคนรู้จักคุ้นเคยกันอย่างดีแล้วนะครับ และจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่า เราก็จะช่วยกันนะครับ จริงๆผมกับครูกิ๊กก็คุยกันอยู่ตลอดนะครับ ว่าเฮ้ยยังมีตรงไหนที่เราทำพัฒนาได้อีกนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าตอนนี้มันยังไม่ดีที่สุดนะครับ มันจะดีได้มากกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราหยุดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังเรายังทำไม่สำเร็จเลยอ่ะใช่ไหมฮะใช่ครับเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆ อยากจะขอบคุณคุณแซนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แซน
ที่ทำให้ทริปครั้งนี้ของเรานะ ทุกคนประทับใจหรือเปล่า
ประทับใจ
ขอบคุณครับนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
อยากให้คุณเจมอวยพรพวกเรา
ครับขอให้ทุกคนนะครับ ผมเริ่มจากนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเพราะผมเชื่อว่าสุขภาพเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคย เคยต้องเรียกว่าเคยเฉียดตายมาแล้วนะครับ เลือดออกในกระเพาะเนาะตอนนั้นเนี่ยเลือดออก ลิตรกว่านะครับโอ้โหใช่ผมผมต้องบอกเลยว่าเคย มีประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะต้องดูแลตัวเองนะครับ เราก็ผมเชื่อว่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดเราตั้งใจดีนะครับแล้วก็ทำลุยไม่หยุดเนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องสำเร็จเพราะว่าทิศทางเราชัดเจนแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ